ในคลิปนี้เราจะพาไปดู vlog การขึ้นวอร์ดหลังจากที่เราหยุดเรียนไป 1 ปีเต็มๆ ยอมรับเลยว่ากังวลแล้วก็กลัวมากๆ เพราะว่ากลัวตามเพื่อนบนวอร์ดไม่ทัน ชีวิตเวร day ของ extern Non Kunanon 1 วันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:26 นาทีก็เดี๋ยวตื่นเตรียมของไปราวเช้าไปวอร์ดมาดูกัน
Like flipping to after he has a base of knowledge.
From our ideas. If not, you're going to get the learning new things, then your ideas are just limited to what's in your head, and you'd always be in taking things. So I have a team of people who are just helping, not just short. It's
ตอนนี้ก็ประมาณ 6:15 เดี๋ยวก็จะเดินไปขึ้นรถไปโรงพยาบาล
ระหว่างที่ Medicine Boy คนนี้กำลังเดินทางไปวอร์ด เราจะมาดูตารางเวรของเขากันปิ้งวอร์ดที่เราอยู่อ่ะมันเป็นวอร์ดที่มี extern ประจำแค่ 3 คน ดังนั้นมันจะต้องมี extern อยู่เวรทุกวัน 3 คนเนี่ยก็จะสลับกันวนกันไป 1 2 3 1 2 3 วนไปอย่างนี้ตลอด ก็เลยเป็นที่มาของการอยู่เวรแบบ 1 เว้น 2 การทำงานข้ามคืน 1 วัน อีก 2 วันที่เหลือก็คือการทำงานปกติวนไปจนครบวอร์ด1เดือนอ๋อลืมบอกไปวอร์ดอายุรกรรมอ่ะต้องไปราวทุกวันนะไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าเป็นวันไหนวันหยุดอย่างวันเสาร์อาทิตย์อ่ะก็จะราวแค่ประมาณ8โมงถึงเที่ยงถ้าไม่ได้อยู่เวรก็กลับได้เลยแต่ถ้าใครอยู่เวรต่อก็คืออยู่8โมงเช้าวันเสาร์จนถึง8โมงเช้าวันอาทิตย์ก็คืออยู่เวรวนไปเลย
เชี่ยคือจริงๆวันนี้มาไวไปเว้ยเพราะว่าปกติเราจะถึงวอร์ดประมาณ7โมงตอนนี้6:40เมื่อวานได้นอนเยอะไงเมื่อวานไม่ได้อยู่เวรเดี๋ยวสัก7โมงค่อยออกไปแล้วกัน
น้องปี 4 ปี 5 จะมาถึงวอร์ดเร็วกว่าเราอีกเพราะว่าต้องมาลอกแลบลงในชาร์ตเพื่อให้รุ่นพี่ได้มาราวต่อยิ่งเราอยู่ชั้นสูงขึ้นอ่ะเราก็จะมาได้สายขึ้นนิดนึงปี 4 ปี 5 จะมาถึงวอร์ดประมาณ6โมง6โมง40ปี 6 จะมาถึงประมาณ7โมง dent 1 7โมงครึ่ง dent 3 ประมาณ8โมงพอเรามาถึงก่อนอ่ะเราก็จะต้องไปดูคนไข้ก่อนเอา clinical ของคนไข้หรือว่าเอาแลบต่างๆที่เราสั่งไว้อ่ะมารายงานให้พี่รู้ว่าคนไข้เป็นยังไงต่ออย่างเราอ่ะพอเรามาถึงประมาณ7โมงก็จะมีน้องปี 4 ปี 5 มาก่อนละเราก็จะราวของเราเอาชาร์ตคนไข้มาราวดูแลบที่น้องๆเขาลอกไว้แล้วก็ลองพยายามออเดอร์ดูเวลาออเดอร์อะไรเสร็จมันก็จะราวไปได้ระดับหนึ่งจากนั้นพี่ dent หนึ่งก็จะมาเราก็จะหยุดการราวของเราแล้วก็ไปราวต่อกับพี่ dent หนึ่ง
ก็ได้ประมาณ 1.3 kcal per kilo per day
ให้เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ white cell ค่อนข้างลงมา
เพื่อใครสงสัยว่าลาวคืออะไรเนาะการลาวมันก็คือการดูคนไข้คนนั้นว่าเขามาด้วยอะไรเขาเป็นอะไรแล้วเราให้การรักษาเขาไปถึงไหนแล้ววันนี้เราต้องทำอะไรกับเขาเพิ่มไหมอย่างเช่นว่าถ้าเขาต้องให้ยาฆ่าเชื้อไป5วันเฮ้ยเรามาดูวันนี้เป็นวันที่2ละอาการคนไข้ดีขึ้นไหมถ้าเทียบกับตอนแรกที่เข้ามาดีขึ้นแย่ลงยังไงแล้วคนไข้คนนั้นอาจจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อาจจะต้องมีการ consult แพทย์เฉพาะทางหลายๆสาขามาช่วยกันดูเพราะว่าคนไข้คนหนึ่งอ่ะไม่ได้เป็นโรคเดียวช่วงเวลาเช้าตั้งแต่ประมาณ7โมงจนถึงประมาณ10โมงกว่าๆเราก็จะนั่งราวกันตรงนี้ราวกับพี่ๆน้องๆราววนไปเรื่อยพอดูชาร์ตดูอะไรเสร็จก็จะไปดูคนไข้เยี่ยมไปทีละเตียงไปคุยกับคนไข้ไปดูประเมิน clinical ของเขาพอราวเสร็จก็จะต่อด้วย ward work เราคิดว่าเราจะต้องสั่งตรวจอะไรเพิ่มหรือว่าส่งปรึกษาใคร เราจะราวให้เสร็จทุกเตียงก่อนแล้วค่อยมาทำ ward work ที่เหลือ ward work อย่างเช่นทำ EKG เจาะ blood gas เจาะน้ำตาล ส่ง consult ส่งใบ consult ส่งใบปรึกษาประมาณนี้ก็คือเป็น ward work วนไป แล้วช่วงประมาณ 10 โมงกว่าอาจารย์ attending ก็จะมาลาวแล้ว จริงๆมันแล้วแต่วอร์ดนะแล้วแต่อาจารย์ด้วยว่าอาจารย์จะมาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายแต่ว่าอาจารย์ของเราอะมาช่วงเช้า เราต้องเอาสิ่งที่เราออเดอร์ไปสิ่งที่เราทำกับคนไข้ไปทั้งหมดอะมาเล่าให้อาจารย์ฟัง ก็เหมือนกับเรากับอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ก็รู้เอาไม่ได้จะคิดไปก่อนหรือว่าจะตามเขา
คือปัญหาคือ
ถ้าเกิดเรายิ่งเป็นชั้นปีที่น้อยอ่ะเราจะราวหลายรอบมากเว้ยถ้าเป็นเราอ่ะเราจะราวทั้งหมด 4 รอบก็คือ 1 คือราวเองลองออเดอร์เอง อย่างที่ 2 คือราวกับพี่ dent 1ก่อนรอบหนึ่งรอบที่ 3 ก็คือการราวกับพี่ dent 3และรอบสุดท้ายคือการราวกับอาจารย์ attending ถ้าคำถามว่าการเป็นหมอมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะแค่ไหนอ่ะบอกเลยว่ามันค่อนข้างใช้เยอะระดับหนึ่งเลยพวก text พวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดในอนาคตการเรียนต่อทางเฉพาะทางแน่นอนมันจะมีงานที่ต้องไป present งานต่างประเทศไปฟังสัมมนาวิชาการต่างประเทศ การที่เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยรับรองมีประโยชน์กับเราในอนาคตแน่นอน ส่วนวิธีว่าเรามีวิธีการฝึกภาษาอังกฤษยังไง เราแชร์ไว้แล้วในคลิปนี้ ปิ้งซึ่งในคลิปนั้นเราได้บอกถึงวิธีการที่เราจะฝึกภาษาอังกฤษกับแอปฝึกพูดภาษาอังกฤษ Elsa Speak ซึ่งตอนนี้ทาง Elsa ได้เปิดแพ็กเกจใหม่ ELSA Premium All in One Solution ปลดล็อกแพ็กเกจการเรียนรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในแอป ELSA รวมไปถึง Benefit ของ ELSA Pro และก็ New Feature อย่าง ELSA AI และ ELSA Speech Analyzer เหมาะกับผู้ที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษอย่างครอบคลุมตั้งแต่ระดับง่ายไปถึงระดับยากเลย อันที่ 1 ELSA Pro เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นพื้นฐาน ฝึกออกเสียงก่อนรวมถึงทักษะต่างๆ อย่างเช่นน้ำเสียง การเน้นเสียง การสนทนา การฟัง
Reserve the train ticket.
Reserve the train ticket. Sure 75%ที่เหมือน เห็นป่ะ ว่า AI มันจะบอกมาเลยว่าเราอ่ะเหมือนเจ้าของภาษาสำเนียงมากแค่ไหนก็คือ 75%แล้วเขาก็จะบอกมาเลยว่า มีตรงไหนที่เราต้องปรับ มีตรงไหนที่เราต้องเน้นมากขึ้น
ตรงนี้สามารถกดตัวหนังสือสีส้มหรือสีแดงเพื่อดู feedback ของแอปได้ด้วย
Wow, I was about to suggest the same thing. Where are you thinking of going?
Wow, I was about to suggest the same thing. Where are you thinking of going? 88%โอ้ เห็นป่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าตรงไหนที่เราผิด ตรงไหนที่เราไม่เหมือนเจ้าของภาษา ตรงไหนที่เราควรเน้นมากขึ้น เออ ดี
ตรงนี้สามารถกดเปอร์เซ็นต์สกอร์เพื่อดู feedback ของแอปเกี่ยวกับความคล่องของการพูดการออกเสียงและการเน้นคำ
อันที่ 2 ELSA AI เป็นการฝึกสนทนาโดยการใช้บทบาทสมมุติที่เราจะได้ฝึกสนทนากับ AI โดยตรง มีหัวข้อให้เลือกมากมาย ทั้งคุยสัมภาษณ์งาน คุยกับเพื่อน คุยในงานปาร์ตี้ ลองสร้างสถานการณ์ขึ้นมาฝึกพูดเองเลยก็ได้ ในขณะที่เราฝึกพูดแล้วเราไม่แน่ใจว่าต้องออกเสียงยังไง ไม่แน่ใจว่าต้องตอบกลับยังไงดี ก็สามารถให้ Elsa ช่วยแนะนำได้โดยการกดไอคอน และเมื่อคุยจบประโยค Elsa ก็จะ feedback ความเห็นทั่วไปเกี่ยวกับการออกเสียงพยางค์การเน้นคำของเราคำศัพท์และไวยากรณ์ด้วย
Hi! Welcome to ELSA AI. Please select one of the following role plays.
ให้เลือกแบบเป็นว่าเราจะเอาเป็นหัวข้ออะไรมั่งอ่ะสมมติเป็น interview แล้วกัน
Hello. It's great to meet you. How are you doing today?
I'm good. How about you?
I'm doing well, thanks. So let's get started. Can you tell me a little bit about your academic background and achievements?
Okay, I'm graduated from Prince Royal College at Chiang Mai, and then I moved to Bangkok to study at the Mahidol University.
Interesting. What did you study there and how do you
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย พูดคุยกับ AI ที่ถามตอบแบบอย่างนี้เลย I'm study medical school. <laughs> I'm studying school แสดงว่าสำเนียงฉันยังไม่ค่อยโอเคเนี่ย
อันที่ 3 ELSA Speech Analyzer เป็นเว็บแอปสำหรับฝึกการออกเสียง โดยที่เราจะฝึกพูดเป็นเรื่องราวเข้าไปในเว็บอย่างอิสระ พอเราพูดจบระบบก็จะประเมินสำเนียงการพูดของเราทั้งไวยากรณ์ การเน้นเสียง การออกเสียงคำศัพท์ ความคล่องแคล่วและสำเนียง รวมถึงคาดการณ์ไปถึง 5 ใบรับรองการฝึกภาษาอังกฤษ ได้แก่ IELTS TOEIC TOEFL PET CERF สามารถฝึกฝนได้เพื่อเป้าหมายที่ต่างกันไป และนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดของแอป ELSA Speak ที่ตอบโจทย์ทักษะที่จำเป็นทั้งการฝึกพูด ฝึกออกเสียง การเน้นคำสำเนียง ไวยากรณ์ ความคล่องแคล่วและคำศัพท์ของเรา ผสานรวมกับเทคโนโลยี AI ที่จะ feedback เราแบบ real time ที่สำคัญคือใช้เวลาฝึกแต่ละวันไม่นานเลย ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็สามารถแบ่งเวลามาฝึกได้แน่นอน ใครสนใจสามารถใส่โค้ด NONKP เพื่อรับโปรโมชั่นสุดคุ้มเมื่ออัปเดตเป็น ELSA Pro หรือสมัคร ELSA Premium ได้เลยเด้อมาตัดภาพมาอีกทีก็คือเป็นช่วงพักเที่ยง เราก็จะลงมาหาข้าวกินที่เซเว่น วันนี้เป็นวันที่เรารีบก็เลยเน้นหากินใกล้ๆ รีบขึ้นมาปั่นรายงานต่อ แวะเมาส์มอยกับเพื่อนเล็กน้อย
ว่า เออ น่าจะมีอะไรคุยกับอาจารย์ได้ นิดนึง
จากนั้นพอเริ่มเวลาบ่ายโมงเราก็กลับขึ้นไปอยู่บนวอร์ดไปทำ ward work ที่ค้างอยู่ แต่ละวันก็แล้วแต่ว่าจะเหลือ ward work อะไรมั่งบางวันต้องมีเจาะหลังเจาะปอดคนไข้ก็อาจจะเจาะกันตอนบ่าย หรือบางวันอาจจะไม่ค่อยมี ward work แล้วอาจจะรอตามแลบที่เราส่งไปตั้งแต่เช้า ตัดภาพมาอีกทีก็คือช่วงเลิกงานแล้วประมาณ4โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็คือเลิกแล้ว4โมงครึ่ง แต่ว่าเราอยู่เวรต่อเราก็เลยลงไปหาซื้อข้าวมากิน แล้วก็นั่งรอรับเคสใหม่ รอ notify ใดๆในเวรนี้
คนที่ไม่ได้อยู่เวรก็สามารถกลับบ้านได้ ส่วนคนที่อยู่เวรก็รออยู่เวรต่อ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆอ่ะวอร์ดเนี่ยเราค่อนข้างสบายในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเลิกตรงเวลาคือ4โมงครึ่งแต่ถ้าเป็นตัวเราตอนปี 4 ปี 5 บอกเลยว่าวอร์ดเยินมาก อาจารย์อ่ะมาเราประมาณบ่ายสามใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการดูคนไข้ครบทุกเตียง กว่าจะเราเสร็จก็ 5-6 โมง ช่วงปี 4 ปี 5 ไม่เคยลงวอร์ดก่อนพระอาทิตย์ตกเลย มันก็เลยจะเหนื่อยมากช่วงนั้น แต่ว่าปี 6 วอร์ดเบาด้วยมั้งก็เลยได้แบบลง4โมงครึ่งได้ ถ้าไม่มีเวรก็ได้กลับบ้านเลย วันนี้เป็นวันอยู่เวรของเรา ดังนั้นเราก็จะอยู่เวรต่อ ก็คือการนั่งอยู่ที่วอร์ดต่อ4โมงครึ่งรอรับ notify รอแก้น้ำตาล หรือว่ารอรับใหม่ หรือถ้ามี notify คนไข้เหนื่อย หรือคนไข้เป็นอะไรอ่ะ ก็ไปดูคนไข้ พี่ๆจะฝากเวรไว้ว่า เฮ้ย ฝากดูน้ำตาล urine ยูฉี่ของคนไข้เวลาเที่ยงคืน เวลา2ทุ่มหน่อยอะไรแล้วแต่เงี้ย เราก็จะอยู่ที่วอร์ดรอดูให้พี่ มาตัดภาพมาอีกทีก็ช่วงกลางคืนละ
ตอนนี้มันเป็นเวลา 01:10 ของอีกวันหนึ่งละคือตั้งแต่เช้าที่เราลาวเช้าเพิ่งจะเสร็จทั้งหมดตอนเนี้ยตี 1ระหว่างวันมีงาน ward work มีอะไรแบบมาเรื่อยๆ มีออเดอร์ตามแลบให้เลือดแก้แลบรับ admit ใหม่กว่าจะเสร็จทั้งหมดก็ตอนเนี้ยตี 1:10 นาทีเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนได้นอนประมาณตี 1:30แล้วก็ลุ้นกันว่าคืนนี้จะโดน notify อะไรหรือเปล่าถ้าเกิดไม่โดน notify เลยแสดงว่าเราจะได้นอนประมาณตี 5ตี 5:30ก็จะตื่นเพื่อมาอาบน้ำแต่งตัวไปราวเช้า เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีเจาะน้ำตาลเช้า6โมงเราก็ต้องตื่นมาเพื่อแก้น้ำตาลตอนเช้าของคนไข้นะต้องมีคนออเดอร์แก้น้ำตาลที่มันสูงแสดงว่าจะได้นอน4ชั่วโมงอันนี้คือ ideal จัดๆนะถ้าได้นอน4ชั่วโมงนี่คือสุดยอดที่ผ่านมาไม่เคยได้นอน4ชั่วโมงแบบนั้นเลยเว้ยมันจะโดนปลุกกลางคืนตลอดครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงอ่ะที่แบบออกไปดูคนไข้ถ้าเกิดดูแล้วมันไม่มีอะไรครึ่งชั่วโมงเสร็จก็กลับมานอนแต่ถ้าแบบเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องไปเรียกพี่ให้มาช่วยก็ประมาณชั่วโมงนึงการอยู่เวรที่ผ่านมาก็คือจะโดนปลุกเป็น fragment ก็คือจะได้นอนแบบ1ชั่วโมงตื่นที1ชั่วโมงตื่นทีรวมๆแล้วมันจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะแบบเอา fragment มารวมๆกันนะวันอยู่เวรก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปลองดูไหมว่าห้องพักเป็นยังไง
พอดีอันนี้มันเป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างมาประมาณ 2-3 ปีไงก็เลยมีการแบ่งแยกห้องชัดเจน ระหว่างโซนห้องพักกับโซนวอร์ดมันก็เลยค่อนข้างสะอาดแล้วก็ใหม่ใน 1 ห้องนอนอ่ะก็จะประมาณ 15 ตารางเมตร แคบๆอ่ะคือเน้นเอาไว้หลับตานอนอย่างเดียวอ่ะห้องนึงก็จะเป็นเตียงคู่ซ้ายขวา คือนอนได้สูงสุดประมาณ 4 คน แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนอนห้องละ 2 คนแหละนอนชั้นล่างไม่มีใครขึ้นไปนอนชั้นบนเท่าไหร่จะมีโทรศัพท์วางไว้หัวเตียงเผื่อมี notify อะไรพี่พยาบาลที่อยู่ที่วอร์ดก็จะโทรมาหาเราผ่านโทรศัพท์เครื่องเนี้ยแต่สารภาพว่าส่วนใหญ่พี่เขาไม่ค่อยโทรเข้าโทรศัพท์หัวเตียงเราหรอกเขาจะโทรเข้ามือถือเราเลยเพราะว่าเขามีเบอร์
เดี๋ยวจะนอนละ ตอนนี้กี่โมงวะ ประมาณตี 1:40ประมาณเนี้ย มาดูกันว่าคืนนี้เราจะโดนปลุกไหม หรือว่าไม่โดนเลย ถ้าเกิดจะปลุกก็คงแบบเหนื่อย heart rate เร็ว heart rate ช้า BP drop น่าจะมีแค่ 3 อย่างเนี่ยที่เขาน่าจะมาปลุกเราเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนปลุกไหมไปนอนละ คือแม่ง กะจะมาถ่ายว่าแบบเวรเยินอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแม่งตั้งแต่เมื่อวานตี 1:30จนถึงประมาณที่เราตื่นตี 5:30แม่งไม่โดนปลุกเลยเว้ย เป็นเวรที่ดีนอน 4 ชั่วโมงเต็มเต็มแบบ full 4 ชั่วโมง อันนี้เป็นเวรแรกเลยมั้งตั้งแต่ขึ้น med มาที่ไม่โดนปลุกระหว่างคืนนะเป็นเวรที่เย็นได้นอน 4 ชั่วโมงเต็มนะตอนนี้6:15ก็เดี๋ยวไปทำกาแฟที่ห้องครัวก่อน เอากาแฟมาเองอ่ะแล้วก็มาฝากไว้ที่ห้องครัว อาจจะนั่งราวเช้ากับตัวเองสักครู่ว่าแบบมีงานอะไรต้องทำคือนึกออกไหมเรามาราวคนไข้แล้วอ่ะเราควรมีเวลา ลาวตัวเราเองด้วย แน่นอนว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตด้านเดียวถูกไหมเป็นนศพเสร็จก็ต้องมีทำ YouTube ก็ต้องไปลาวว่าเฮ้ย YouTube ทำคลิปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรคือลาวหลาย ๆ ระบบ พอมีเวลาได้ลาวตัวเองมันทำให้เราชัดเจนในทางที่เราจะไป ไม่ใช่ลอยไปตามวันเวลาที่เขาจัดให้ เราชอบการที่มีเวลาลาวเช้าให้ตัวเองแบบนี้มากเลยนั่นแหละดูดิสวยไหมอ๋อเกือบลืมบอกไป คือเราต้องไปจัดการน้ำตาลตอนเช้าก่อนคือเขาจะเจาะน้ำตาลตอนเช้าของคนไข้ก่อนมื้ออาหารไง pre-meal เช้าก็ประมาณ6โมงแสดงว่าเขาจะเจาะเสร็จเนี่ย6:15อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตามแก้น้ำตาลแล้วค่อยมาลาวเช้า
จากนั้นทั้งวันก็จะทำงานเหมือนกับวันก่อนหน้าก็คือมาลาวเช้า มาลาวกับพี่ มาลาวกับ dent 1 dent 2 dent 3ทำ ward work รอลาวกับอาจารย์ก็คืออย่างเงี้ยใช้ชีวิตไปอีก 1 วัน จนถึงประมาณ4โมงครึ่งก็คือเลิกงาน
คือไม่ทันถ่ายอะแต่ว่าก็กลับมาถึงห้องละ ตอนนี้ก็1 ทุ่มถึงห้องประมาณ6โมงครึ่งหลังจากที่เราอยู่เวรยาวมา เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 7โมงแล้วก็ยาวไปเรื่อยแล้วก็ได้นอนคืนวันที่ 9 ถึงคืนวันที่ 10อะ4ชั่วโมงทำงานยาวมาจนถึงตอนนี้นอนไป 4 ชั่วโมง ตอนกลางวันวันนี้ก็มีไปถ่ายรูปกับพี่ๆน้องๆก็สนุกดีพี่ๆเลี้ยงข้าวด้วยพี่ๆใจดีเฮ้ย happy นะมีความสุขดี แต่ก็เหนื่อย <laughs> ยิ้มแห้งๆ นี่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนอนละทุ่ม2 ทุ่มก็ไปละเพราะว่าแบบง่วงมาก ไปละประมาณนี้
อ่ะและนี่ก็คือสรุปจบคือชีวิต 1 วันของ Medicine Boy ในวันที่อยู่เวร day เราก็ไปถึงบอร์ดตั้งแต่ 7 โมงวันก่อนหน้าเนาะแล้วก็ทำงานยาววนไปอยู่วอร์ดตลอด เหมือนไปนอนค้างคืนที่วอร์ดอะไปแคมป์2วัน 1 คืนทุกๆวันอะ <laughs> ก็ถ้าคิดจริงๆมันคืออยู่วอร์ดประมาณกี่ชั่วโมงวะ เออ32 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็ได้ลงไปพัก แล้วอีกวันหนึ่งก็ขึ้นมาทำงานต่อ คือมันสนุกนะเว้ย แอบรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปหน่อยวะคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye
3 2
โอเคครับผม ฮัลโหล test test 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก โอเค